สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คลายเครียด ตอนหาร่างลูก เปิดคลิปแม่ร้องเพลงแก้เครียดจนได้เพชร หลังแตงโมเสียชีวิต จากกรณีคุณแม่พนิดา คุณแม่ของแตงโม ให้สัมภาษณ์ กรณีโซเชียลรุมโจมตี โดยคุณแม่บอกไม่อ่านคอมเมนต์ และไม่เครียด เพราะคุณแม่ร้องเพลงใน วีซิง ทุกวัน คุณแม่ได้แชมป์ด้วยนะ ตอนนี้ได้ลำดับเพชร สองเพลง เรื่องดังกล่าวไม่ได้เป็นการอำเล่น เนื่องจากล่าสุด สิบเอ็ด มีนาคม โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปที่คุณแม่แตงโมร้องเพลงเอาไว้ โดยคลิปถูกโพสต์เมื่อ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ยังไม่พบร่างแตงโม และพบว่าในแอปแม่อยู่ในเลเวล สิบเจ็ด เมื่อนับรวมทั้งหมดแล้ว ขณะนี้คุณแม่ร้องเพลงในแอปดังกล่าวทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบเก้า เพลง สำหรับแอป วีซิง ที่แม่แตงโมพูดถึงนั้น เป็นแอปสำหรับคนที่ชอบร้องเพลงคาราโอเกะแบบยุคใหม่ ซึ่งมีเพลงให้เลือกมากมาย แถมยังร้องฟรี จนมีแฟนๆคาราโอเกะหลายล้านคนเข้าร่วม ซึ่งในแต่ละเพลงจะมีอันดับเพชรอยู่สำหรับคนที่ร้องได้ถูกใจ และมีคนติดตามเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ